สวัสดีครับ วันนี้เกมก็เปิดให้ทดสอบกันแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะขอแนะนำอาชีพต่างๆ แบบคร่าวๆนะครับผม ข้อมูลได้มาจากเพื่อนคนจีนที่เขาเคยเล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนนะครับ อาชีพแรกนะครับผมก็คือ Bard นะครับ หรือนักดนตรี อาชีพนี้นะครับจะใช้เสียงเพลงในการต่อสู้ หรือสนับสนุนทีมนะครับ ใช้ combo โน้ตเพลงผสมผสาน เพิ่มความแรง skill นะครับ หรือเพิ่มระยะการโจมตีของ skill การเล่นจะคล้ายๆกับนักเวทนะครับ คือมีบาง skill ที่ไม่ได้กด skill ปุ๊บ ปล่อยได้ทันทีเลยเหมือนบางอาชีพ แต่ก็ไม่ได้ใช้เวลาในการร่าย skill นานมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะแค่ 1-2 วินาทีเท่านั้นเอง คือจริงๆอาชีพนี้นะครับ ทางจีนเขาบอกว่าแอบเล่นยากนิดนึงนะ เพราะระยะเวลาการร่าย skill นี่แหละ มันทำให้มันกดไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ หลายๆ คนเขาก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ สายที่เราจะเล่นได้นะครับ คืออันแรกนะครับ Dissonance สายนี้เป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ ก็เป็นนักเวทนี่แหละ ใช้ธาตุต่างๆ ในการโจมตีศัตรูหรือแช่แข็งศัตรูทำให้ขยับไปไหนไม่ได้ช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้ สายที่ 2 นะครับคือ Harmony Harmony นะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้ทีม สร้างโล่ให้ทีมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลี่ยงตายให้เพื่อนในทีม 1 คนก็ได้ อาชีพนักดนตรีนะครับผม เขาจะมี skill หนึ่ง คือจะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นน้ำแข็ง 5 วินาที ระหว่างนั้นจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยนะครับ แล้วก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นสาย sup เนี่ยหรือว่าสาย Harmony เนี่ยครับผม เราจะสามารถใช้ skill เนี่ยใส่เพื่อนในทีมได้ครับผม ก็ช่วยให้เพื่อนในทีมเลี่ยงตายได้เลย 1 ครั้งนะครับ อาชีพที่ 2 คือ Berserker นะครับ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีพลังโจมตีสูงมากๆ แล้วก็พลังป้องกันก็สูงด้วย แปลงร่างเป็นหมาป่าก็ได้ด้วยนะครับ ระหว่างที่เป็นหมาป่าเราจะเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ สามารถให้เพื่อนในทีมขี่ก็ได้ด้วยนะ สายแรกนะครับผมคือ Slayer นะครับ สายนี้จะเป็นสาย Damage ระยะใกล้ ใช้ดาบใหญ่ในการโจมตีนะครับ ด้วยความแรงสูง มี skill สร้างร่างแยกออกมาโจมตีศัตรูได้ด้วยนะครับ skill ส่วนใหญ่จะใช้ได้ทันทีด้วย ไม่ต้องเสียเวลาร่าย skill เหมือนนักดนตรีเลย สายที่ 2 ก็คือ Drunken Master นะครับ สายนี้ง่ายๆเลยก็คือเป็นแท้งครับผม skill ส่วนใหญ่จะยั่วยุทำให้ศัตรูเลือกเราเป็นเป้าหมายหลักนะครับ ตัวเราเองก็จะมี skill สนับสนุนทีมทำให้ได้รับความเสียหายได้น้อยลงด้วย อาชีพต่อไปคือ Spell Sword นะครับ จะใช้ดาบเวทโจมตีศัตรูนะครับทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลเลย skill ส่วนใหญ่ที่ใช้ได้นะครับ จะเป็น skill ที่ cooldown ต่ำมากๆ หรือว่าไม่มี cooldown เลยครับผม เราก็กดใช้ได้ทันทีไม่มีระยะเวลาร่าย skill ด้วยนะครับ ทำให้เราสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องเลย สายแรกจะเป็น Sword Artist นะครับ สายนี้เป็นสายโจมตีระยะไกล มี skill ใบ้ศัตรูได้นะครับ แล้วก็มี skill ขัดขวางการร่าย skill ของศัตรูได้ด้วย โจมตีระยะไกลมากๆนะครับ ประมาณ 20 เมตรอย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดเลย สายที่ 2 คือ Blade Storm นะครับ สายนี้ก็เป็นสายโจมตีอีกเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่สายนี้จะเป็นสายโจมตีระยะใกล้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอาชีพ Reaper นะครับ อาชีพนี้จะเป็นแนว Assassin เลยนะครับผม ใช้เคียวโจมตีเป้าหมายระยะใกล้อย่างรวดเร็ว หายตัวได้ด้วยนะครับ ระหว่างหายตัวก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่แล้วก็พลังโจมตีให้ตัวเองได้ด้วย ใช้พิษในการโจมตีกระจายไปยังศัตรูคนอื่นๆได้นะครับ ของเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาบอกว่าคลาสนี้หรืออาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าทั้งสองสายนะครับจะเล่นค่อนข้างยาก ทีนี้สายของเขามีอะไรบ้างนะครับ สายแรกคือนักฆ่านะครับ สายนี้เป็นสายโจมตีก็จะใช้เคียวโจมตีศัตรู combo สร้างความเสียหายได้สูง ส่งแมลงไปกัดกินหัวใจนะครับ แล้วก็สามารถสร้างความเสียหายรอบๆตัวอย่างรุนแรงเลย แต่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลาสะสมนิดนึงนะครับ อาจจะเหมาะในการต่อสู้กับบอสมากกว่านะครับ สายที่2นะครับคือ Occultist นะครับ สายนี้มี skill heal เป้าหมายเดี่ยวที่ดีมากๆเลย skill ส่วนใหญ่จะส่งแมลงไปสนับสนุนเพื่อนในทีม เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้เพื่อนในทีมได้บ้างนะครับ หรือว่าจะเป็น skill ที่ส่งหนอนพิษออกไป buff เพื่อนในทีม ขึ้นอยู่กับหน้าที่ของคนนั้นๆนะครับ เช่น ถ้าเกิดเราส่งหนอนไปให้กับเพื่อนเราที่เป็นสายโจมตีนะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้คนนั้นครับผม ต่อไปนะครับเป็นอาชีพ Summoner นะครับ อาชีพนี้ของทางเซิร์ฟจีนเขาบอกว่าก็เล่นง่ายอีกเหมือนกันนะ สายแรกนะครับที่เราจะสามารถเล่นได้เป็นสายโจมตีนะครับ สายนี้นะครับจะโจมตีระยะไกล เล่นง่ายนะครับ สร้างความเสียหายได้สูงมากๆเลย เรียกสัตว์ออกมาช่วยโจมตีได้นะครับ ตัวเราเองมี skill สนับสนุนสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มระยะการโจมตีของเขานะครับผม แล้วตัวเราเองเนี่ยครับผม ก็มี skill โจมตีหมู่ที่รุนแรงด้วย สายที่ 2 ที่เราจะเล่นได้เป็นสาย sup นะครับ สายนี้จะ support เพื่อนในทีม เรียกสัตว์ออกมาช่วยสนับสนุนเพื่อนในทีมได้นะครับ แต่ว่าการ heal ของสายนี้นะครับจะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตทันทีแบบสาย sup คนอื่นๆนะครับ แต่ว่าทางเซิร์ฟจีนเขาบอกเลยว่าโหสายนี้ไม่ว่าจะเป็นสาย sup หรือโจมตีนะครับ อาชีพนี้เก่งมากๆเลย แล้วก็เล่นง่ายมากด้วย เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ สุดท้ายก็คืออาชีพ Spear Master นะครับ อาชีพนี้จริงๆบอกเลยว่าผมควรจะแนะนำตัวแรกสุดเลย แล้วทางเกมเขาก็เอาขึ้นมาเป็นตัวแรกสุดเลยเนาะ คือเขาบอกว่านะครับทางจีนเนี่ย อาชีพนี้เป็นอาชีพที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้หรือว่าอยากทดลองนะครับ ก็ควรจะเริ่มเล่นด้วยอาชีพนี้เลยครับผม เราสามารถเล่นได้ 2 สายนะครับ สายแรกก็คือสายโจมตีนะครับ สายโจมตีนะครับจะเป็นการโจมตีระยะใกล้ สร้างความเสียหายต่อเนื่อง ไม่ใช่แนวนักดนตรีนะ ที่ต้องรอ cooldown นานๆใช่ไหมนะครับ หรือว่าใช้ นะครับใช้ระยะเวลาในการร่าย skill นานๆ ทีนี้นะครับตัวเขาเองเนี่ยนอกจากการโจมตีระยะใกล้รุนแรงแล้วนะครับ จะมี skill ควบคุมหลาย skill ด้วย ไม่ว่าจะทำให้ศัตรูนะครับลอยขึ้นไปบนฟ้า หรือว่าจะเป็น skill ที่ stun ศัตรูก็ได้นะครับทำให้ศัตรูหยุดนิ่งชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับผม สายที่2นะครับก็คือสายแท้งนะครับ สายนี้นะครับก็เล่นง่ายอีกเหมือนกัน มี skill ดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเองนะครับ ตัวเราเองก็จะมี skill buff ลดความเสียหายที่ได้รับได้ ไม่ใช่แค่อึดอย่างเดียวนะครับ สายแท้งแต่ว่าโจมตีก็โจมตีได้รุนแรงด้วย เก่งมากๆนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นอาชีพทั้ง 6 อาชีพนะครับผมที่ทางเกมใน Beta เนี่ยเขามีให้เราทดสอบกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกนะ ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องเกมคอมพิวเตอร์หรือว่า gameplay นะครับผมพยายามอยู่ว่าจะพยายามอัปเดตคลิปเรื่อยๆครับผม นะครับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์นะ บ๊ายบายนะครับ ฝันดีครับ